คนที่เขามาดูนี่เขามาจากที่ไหนบ้างคุณตาได้คุยไหม
มาจากจันทบุรี
จันทบุรี
ครับ
โอ้โหก็ก็ปลูกทุเรียนสิ
เขาก็พูด
แล้วเขามีการแลกเปลี่ยนคุณตาไหมว่าเออเป็นยังไง
เขา คือว่า ทางทางจันทบุรีเขา ปีนี้เขาประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับ
ครับแต่คุณตาไม่ประสบปัญหาเรื่องน้ำ
เรื่องน้ำ เหลือเฟือเหลือเฟือ
<laughs> โอ้โหแล้วเขาเขาถามอะไรอีกบ้างที่เขามาเขาเขาอยากทราบอะไรบ้างถามอะไรที่
เขาถามว่าปลูกได้อย่างไรในในในน้ำ
ได้ยังไงในน้ำ
ครับ
ก็ปลูกบนดินยังตายแต่นี่ปลูกบนน้ำรอด
ครับ ครับ
ก็ถามแล้วคุณตาตอบว่าไงครับ
ก็ก็ปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ
ธรรมชาติครับ
ครับทดลองทดลอง
ทดลอง
ครับ
กี่ปีครับกว่าจะออกลูก
ครับ เจ็ดปีเจ็ดปี
เจ็ดปี
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยปลูกแล้วมีเคยปลูกไหมก่อนหน้านั้น
ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเป็นต้นแรกเลยครับ
ครับ
โอ้โหทำได้ยังไงเนี่ย
แต่แต่ได้ปลูกแต่มะม่วงมะม่วงก็ได้กินทุกปี
โอ้เลยครับ
ครับ
โอ้ปลูกมะม่วงมาก่อน